สวัสดีจ้าเช้าวันอาทิตย์ ยายเห็ดน้ำมีกะทิ เอามาตัดต่อมือมือใหม่นะ เพราะว่า ลงหลายคลิปแล้ว เครื่องปรุงก็ใส่กะทิ ใส่เกลือ ใส่ไข่ ใส่เนื้อหมู เส้น ลวกเส้นไว้ ผักก็มีกะหล่ำก็ถั่วงอก ลวกเส้นใส่ใส่น้ำมันเนี่ยเด้อพี่น้องมันจังเส้นมันจังบ่ติดกัน แน่หน้าตาประมาณนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า ใจมาภาพมือใหม่ คลิปแต่เมื่อวานนี้ เห็นน้ำอยู่ตัวอยู่โอ้ยค่ะ ใส่ถั่วดิน ถั่วดินน้ำเด้อจ้า ใส่เครื่องปรุงครบเรียบร้อย หน้าตาออกมาก็เป็นแบบนี้แหละจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ใกล้จะปีใหม่แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนเด้อจ้า